สวัสดีครับช่างแว่นครับอยู่ตรงถนนเจริญกรุงตรงแยกหมอมีผมจะเดินจากตรงนี้ไป จนถึง สถานีรถไฟฟ้าวัดมังกรนู่นนะครับ ก็มีขาย พวกของมือสองเก่าๆนะครับ ตรงข้างทางเนี่ย ตรงนี้เป็นผดุงด้าวนะครับถนน ตัด ผ่านตรงจากเจริญกรุงผ่านเยาวราชไป
จะมากี่โมง ตอนบ่ายก็แล้วกัน
ตรงนี้เป็นอุโมงค์ลมนะครับ ของสถานีรถไฟฟ้าวัดมังกร สถานีรถไฟฟ้ามังกรวัดมังกรทางออกแปลงนามนะครับตรงนี้ คุณผู้ชมดูตึกนี้บรรยากาศมันเหมือนกับแถวฮ่องกงอ่ะมันมีเสื้อผ้าตาก นะครับ ตรงตึกนี้นะ แยกแปลงนามครับ มาแถวนี้ก็กลิ่นเครื่องเทศหอมๆนะครับ แถวนี้ก็ขายพวก โล400อันนี้เป็นกระเพาะปลานะครับ
ไม่ต้องผ่าน
ทางเข้าสถานีรถไฟฟ้าวัดมังกรเหมือนกันนะครับตรงนี้ ก็ขายพวกเครื่องปรุงนะครับกระเพาะปลาเห็ดหอม พวกสมุนไพรต่างๆนะครับ เหล้าจีนเครื่องปรุง อะไรต่อมีอะไร เดินต่อให้หน่อยก็ได้ครับ มาแล้วบรรยากาศก็ น่าเดินอยู่ในซอยนะครับ ตรงนี้
มาเยาวราชจะซื้ออะไรคะ
อันนี้รถป.7 ปอ.7 นะครับสมุทรสาคร หัวลำโพงนี่ใช้เวลาวิ่งอยู่ประมาณ3ชั่วโมงเกือบ4ชั่วโมงอะนะครับ อันนี้ที่รู้ก็คือมีคนหนึ่งเขา รีวิวให้ดู ก็มาถึงตรงถนนวัดมังกรเนี่ยนะฮะไอ้ถนนมังกร ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ